สวัสดีค่ะ ตอนนี้ประมาณเวลา ตีสี่นะคะ พอดีว่าเมย์น่ะปวดเข้าห้องน้ำตอน ตีสี่นะ อันนี้ข้างบนนะคะ ข้างบนน่ะเป็นอันที่เมย์ตรวจเมื่อกี้ นี่ส่วนข้างล่างคือที่ตรวจเมื่อวาน เมย์ก็เมื่อกี้รู้สึกนะคะอยู่ว่า ตอนที่ เอ่อแผ่นเนี่ยมันเริ่ม เทสนะคะ ก็รู้สึกว่า ขีดตรงเนี้ย ขีดตรงเนี้ยมันมันจะขึ้นไวกว่าเมื่อวานอยู่นะคะ เมื่อวานอันเนี้ย ขึ้นช้า แล้วก็จาง แต่ว่าวันเนี้ยขึ้นขึ้นไว แล้วก็ รอประมาณห้านาทีมันก็ เลยเอาสองอันนะคะ เมื่อวาน day สี่ อันนี้ day สี่ อันนี้ day สี่นะคะ เมื่อวาน อันนี้ day ห้า มันก็เข้มขึ้นอยู่นะคะ รู้สึกได้ว่าเข้มกว่า แต่ว่า เมื่อกี้เนี่ยเมย์ก็เลยเอาที่ตรวจครรภ์อีกอีกแบบหนึ่งนะคะ อันละแบบ อันละไม่ไม่เท่าไหร่เนาะ ก็เลยเอามาตรวจอีก ผลปรากฏนะคะ ก็ขึ้นสองขีดเหมือนกัน เดี๋ยวเมย์เอาให้ดู ตัวนี้ ตัวนี้นะคะ เป็นที่ตรวจแบบ อันนี้เมย์ซื้อมาอันละสิบห้าบาท ก็จะขึ้นขีดจางเหมือน day สี่นะคะ ลองเทียบไหม สี่ day ห้านะคะ วันนี้ อันนี้ก็ตรวจวันนี้แต่ว่า อันนี้จะจางเหมือนกับตัว day สี่เมื่อวาน ก็คือ ตัวตรวจของ First นะคะ จะเร็วกว่า เข้าข้างตัวเองไว้ก่อน เพราะว่าชัดสุด นี่นะคะ โอเค เดี๋ยวเมย์จะเขียนเอาไว้ นะคะ ว่าวันไหนที่ตรวจตรงที่ตรวจครรภ์เนาะ จะได้เทียบกันถูกนะคะ แล้วก็รู้ว่า เขาเป็นเดย์ไหนเขาเข้มขึ้นไหมนะคะ จะบอกว่าเมย์นอนไม่หลับนะคะ ตั้งแต่ตื่นมาประมาณตีสี่ ตอนนี้ หกโมงเช้าแล้วนะคะ นอน นอนไม่หลับค่ะ ไม่รู้ว่าอาจจะตื่นเต้น พี่เหน่งก็ยังไม่ตื่นนะคะ เมย์ก็เลยมา อ่าอยู่ในห้องน้ำนะคะ เพราะว่า ช่วงช่วงวันที่หลังจากที่เมย์ใส่ตัวอ่อนวันแรกๆนะคะ เมย์ก็ ไม่ไม่ได้แตะ YouTube อะไรเท่าไหร่เลยนะคะ ไม่ไม่ค่อยได้เข้าไปดูคลิปใน YouTube เท่าไหร่ ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ว่าช่วงที่ก่อนที่เมย์จะตรวจวันที่สี่นะคะ หลังใส่ตัวอ่อนเนี่ย เมย์ทำอะไรบ้างเนาะ ในช่วงเช้านะคะ เวลาเมย์ตื่นมาเนี่ยก็จะพยายามกินน้ำนะคะ อย่างที่บอกคือ เอ่อคนที่ทำ icsi นะคะ เขาจะไม่ให้ท้องผูกแล้วก็ไม่ให้ท้องเสียนะคะ เพราะอะไร เพราะว่า เพราะว่าเขาไม่อยากให้มันมีการเกร็งหน้าท้องเกิดขึ้นนะคะ อย่างท้องผูกเนี่ย มันเวลาช่วงที่เราไม่ได้เข้าห้องน้ำนะคะ มันก็จะไม่ได้เกร็ง แต่ว่า ในช่วงที่ถ้าสมมติหลายวันแล้วเราไม่ได้เข้าห้องน้ำเนี่ย เวลาที่มาเข้าห้องน้ำทีอะ มันเหมือนกับว่ามันจะบีบอะค่ะ เพราะว่ามันไม่ได้เข้าห้องน้ำหลายวันเนาะ กับสองคือ เขาก็จะไม่ให้ท้องเสีย เพราะว่า ท้องเสียมันก็จะคือเหมือนมดลูกเขาก็จะบีบตัวด้วยค่ะ ก็จะต้องระวังในเรื่องของอาหาร ก็คือ เอ่อคุณหมอพยาบาลบอกว่าไม่ให้กินของดองของรสจัดนะคะ ช่วงที่ผ่านๆมาเนี่ยมีก็เลยสั่งอาหารเป็นพวกของจืดๆนะคะ ส่วนมากก็คือทุกๆมื้อเลยแหละ พยายามที่จะ ไม่กินเผ็ดด้วยนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่รู้สึกแสบหรือว่าระคายท้องนะคะ เทคนิคของเมย์นะคะ ที่ไม่ใช่เทคนิคหรอก อันนี้ก็แบบว่าเป็นช่วงเช้านะคะ เวลาตื่นนอนมาเนี่ยเมย์ก็จะ ดื่มน้ำนะคะ แต่ว่าเมย์ก็จะผสม อันนี้เป็นตัวคอลลาเจนที่เมย์ทานตั้งแต่ก่อน เอ่อช่วงเก็บไข่แล้วนะคะ แล้วก็ ก่อนใส่ตัวอ่อน แล้วก็ใส่ตัวอ่อนเมย์ก็ยังทานอยู่ค่ะ แต่ว่าต้องเช็คดีๆนะคะว่าต้องเป็น ตัว อาหารเสริมที่แบบว่าคนใส่ตัวอ่อนทานได้ แล้วก็คนท้องทานได้ค่ะ ต้องเช็คดูดีๆ กับสองที่เมย์เพิ่มมานะคะ จะเป็น ตัววิตามินซีค่ะ จริงๆในช่วงที่เราใส่ตัวอ่อนนะส่วนมากเขาจะบอกว่าไม่ให้เราทานวิตามินเยอะๆแล้วนะคะ แต่ที่ตอนเช้าเมย์หลักๆก็คือเมย์จะกินวิตามินที่หมอให้มากับแค่สองตัวนี้ค่ะ ช่วงเช้าเนาะ มันเป็นจริงๆมันเป็นสีเขียวแบบสวยๆ รสองุ่นไซมัสคัตนะคะ แต่ว่าพอมันผสมกับสีม่วงมันก็จะเป็นสีแปลกๆหน่อย จะกินประมาณน้ำเต็มขวดนะคะ แต่ว่าตอนที่เมย์ผสมสองตัวนี้เมย์จะใส่น้ำน้อยหน่อย เพราะว่ามันจะอร่อยกว่า ใส่ตัวอ่อนมาแล้วนะคะ เมย์ก็เลือกที่จะพัก โรงแรมที่อยู่ใกล้คลินิกเนาะ มันห่างกันแค่ประมาณแบบสามนาทีค่ะ เพราะว่า เพราะว่าเมย์เนี่ยไม่อยากให้ระหว่างที่ขับรถนะคะ มันจะมี การสะเทือนใช่ไหมคะ แล้วทีเนี้ยตัวอ่อนที่เราใส่มาเนี่ย เมย์ก็กลัวว่าเขาจะอย่างเงี้ยสั่นๆๆนะ แต่จริงๆอะคุณหมอบอกว่า ทำปกติได้เหมือนเดิมเลย เดินเข้าห้องน้ำ แต่แค่ทำอะไรช้าลงนะคะ แต่ว่าเมย์เนี่ยก็ กันเหนียวเอาไว้ก่อนนะ ก็คือมาพักที่โรงแรมใกล้คลินิกนะคะ ประมาณสามนาทีถึงเมย์ก็ค่อยๆเดิน แล้วก็หลังจากนั้นก็ วันแรกวันที่สองวันที่สามเนี่ยคือ ส่วนมากเมย์จะอยู่ในห้องนะคะ แล้วก็ จะเดินเบาๆ ค่อยๆนั่ง แล้วก็ส่วนมากจะจะพักผ่อนนอนซะมากกว่านะคะ มีคุณแม่นะคะ คุณแม่น้องเต้าหู้นะคะ นามแฝงเนี่ยก็ คอยให้คำปรึกษาเมย์นะคะ ก่อนช่วงที่เมย์จะใส่ตัวอ่อนแล้วด้วย ก็ คุณแม่น้องเต้าหู้จะเล่าให้ฟังว่าคุณแม่น้องเนี่ยตื่นเช้ามาจะเปิดเพลงของเด็กนะคะ อ่าให้ลูกฟังตอนเช้าเนาะ ซึ่งเมย์ก็ทำตามคุณแม่น้องเต้าหู้นะคะ ก็คือตื่นเช้ามาแบบว่ากินข้าวเสร็จทานยาเสร็จเนี่ยเมย์ก็จะเปิดเพลงของ อ่า Mozart for Baby ค่ะ เดี๋ยวเมย์จะขึ้นรูปให้ดูเนาะว่าเมย์เปิดตัวไหน เมย์ก็จะนอนนอนนอนแล้วก็ ลูบท้องนะคะ เหมือนที่คุณแม่น้องเต้าหู้แนะนำเลยนะ ทุกอย่างเลย นอนแล้วก็ลูบท้องแล้วก็บอกว่า เปิดเพลงให้ลูกฟังนะอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็จะทำตั้งแต่วันแรกเลย ทีนี้พอ พอเปิดเพลงให้ให้ลูกฟังเสร็จนะคะ ตอนนั้นก็ยังไม่รู้เนาะว่าเขาจะติดหรือยังไม่ติดนะคะ เมย์ก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเปิด อ่า เกี่ยวกับนำนั่งสมาธินะคะ ประมาณแบบคลิปละ ชั่วโมงหนึ่งช่วงเช้าจะมีอยู่สองรอบก็คือช่วงเช้าแล้วก็ช่วงบ่ายค่ะ คือเมย์จะ ไม่ใช่นั่งสมาธินะคะ จะเป็นนอนสมาธิเนาะ มันจะทำให้เรารู้สึกคลายความ เขาเรียกว่ากังวลนะคะว่า เราเนี่ยจะคิดอยู่ตลอดว่าจะลุ้นว่าเอ้ยจะติดหรือไม่ติดเนาะ จะบอกว่าช่วยได้ดีมากๆเลยนะ หลังจากที่นอนสมาธิเสร็จนะคะ ก็ ตอนที่เรานอนสมาธิเนาะ ก็จะลูบท้อง แล้วก็จะบอก ลูกเราว่า อ่านั่งสมาธิกับแม่นะลูกอะไรประมาณนี้นะคะ ตอนนั้นก็ยังไม่รู้นะว่าเขาจะติดหรือไม่ติดนะคะ ก็นอนนั่งสมาธิกับแม่นะลูกก็จะฟังเสียงพระท่านนะคะ นำนั่งสมาธิให้ให้จิตใจเรา คลายความกังวลต่างๆนะคะ ก็ นั่งสมาธิพอนั่งสมา นอนสมาธิเสร็จนะคะ ก็จะบอกเขาว่า แม่เอาบุญในการนั่งสมาธิมาให้ลูกนะอะไรเงี้ยขอให้ ขอให้ลูกเนี่ย ฝังตัวได้สำเร็จไวๆนะอะไรประมาณนี้นะคะ ตอนที่ยังไม่ได้ตรวจ ในในทุกๆวันมีก็จะวนลูปอยู่ประมาณนี้ค่ะ คือตื่นเช้า กินข้าวกินยาตรงตามเวลา อ๋อ แล้วก็ยาของคุณหมอนะคะ ที่เป็นยา ไม่ว่าจะเป็นยาภายในยากินหรือยาอะไรต่างๆเนี่ย ก็ต้องตรงค่อนข้างจะตรงเวลานะคะ เพราะมีจะตั้ง ตั้งนาฬิกาไว้เลยว่าเออจะต้องกินยาเวลานี้เวลานี้นะคะ เพราะว่า เท่าที่ฟังมาคือมันเป็นเหมือนยาฮอร์โมนเนาะ ซึ่ง เวลามันควรจะต่อกันค่ะ ก็ควรจะกินยา ตามที่หมอสั่งให้ตรงเวลาค่ะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้ก่อนนะคะ เมย์เพิ่งจะมาเข้ามาอ่านคอมเมนต์ของคุณป้าคุณลุงพี่พี เอฟ ซี เมื่อวานเองนะคะ ก็ขอบคุณขอบคุณสำหรับกำลังใจตั้งแต่ ตั้งแต่ปีที่แล้วเลยนะคะ ตั้งแต่ก่อนเก็บไข่ มาเก็บไข่ มาเว้นช่วงแล้วก็มาใส่ตัวอ่อนนะคะ แบบ เป็นกำลังใจให้เมย์มาตลอดเลยนะคะ เมย์ก็ขอบคุณมากๆค่ะ รู้สึกมีกำลังใจมากๆค่ะ คลิปนี้มีแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ